สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ Mike ก็มีแนวทางการตกแต่งรถเช่นเดิมนะคะ ที่มาให้กับพี่ๆได้ชมกัน รถที่อยู่ด้านหน้าของ Mike นะคะ ก็จะเป็นตัว Everest Sport ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ดีเซล สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตร และตัวนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก สปีดด้วยสำหรับชุดอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้ ไมค์ต้องบอกเลยนะคะ ไมค์ตกแต่งให้ฟรี เออ ย้ำนะคะว่าให้ฟรีจริงๆ และชุดตกแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สำหรับตัวชุดด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะมาเป็นตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ก็คือจะทำเป็นสีดำเงา แต่เราจะเล่นในส่วนของตัวสีแดงแล้วก็น้ำเงินในส่วนตัวนี้เพื่อให้รถดูแบบว่าโดดเด่นมีมิติยิ่งขึ้น สำหรับตัวสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตตัวนี้เป็นงานของ Victor ก็จะเป็นตัว วี หนึ่ง ตัวนี้เราก็จะทำเป็นสีดำเงาเช่นกัน แล้วก็ชายตัวนี้ก็จะเป็นดำเงา แต่เราอะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นดำเงาดำด้านหรือตัดสีไหน โทนไหนตัวนี้เราได้หมดเลยสำหรับไฟหน้านะคะเป็น แอล อี ดี นะคะ ซี ซี Cam อยู่แล้ว ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วก็จะโป่งข้างออกมา แต่ชุดงานของเขาจริงๆอ่ะก็คือจะมีแบบเรียบแล้วก็โป่งข้างด้วย มาพร้อมกับยางนะคะ ที่ใส่แล้วหล่อทุกคันเลยก็คือยางโตโยไทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ เอ ที ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ ล้อลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายจาขอบ อันนี้ก็ลูกค้าค่อนข้างที่จะนิยมมากๆเลย คันนี้สีดำหล่อแบบสปอร์ตอยู่แล้ว ดูรอบๆคันกันนะคะ รถอาจจะเลอะนิดนึง เพราะว่าแต่งเสร็จแล้วก็คือยังไม่ได้ล้างเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปล้างอีกทีนึง สำหรับไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบว่า signature ของรุ่นอยู่แล้ว เป็นไฟท้าย แอล อี ดี และชุดนะคะ สเกิร์ตของ Victor เขานะคะ มีด้านหลังมาด้วย ด้านหลังเนี่ยเราก็จะทำเป็นสีดำเงาเช่นกัน แล้วก็ท่อตัวนี้เป็นท่อเลขแปด แต่ท่อตัวนี้พี่ๆเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นท่อหลอกอ่า ตัวนี้ท่อหลอกนะคะ เพราะว่าถ้าท่อจริงจะมีอยู่อีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็คือเพื่อความสวยงามของตัวรถ สำหรับนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีโครงการกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยากศึกษาหาข้อมูลนะคะ ทักมาสอบถามไมค์ได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าทักเข้ามาก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ